ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ความคิดและกำลังกาย คือรากฐานของความสำเร็จ สิ่งที่คัมภีร์เต้าเต๋อจิงอธิบาย ล้วนเป็นวิถีทางจิต ซึ่งต้องมองด้วยจิต ต้นไม้ใหญ่สองโอบ เติบโตจากหน่อน้อย หอคอยสูงเก้าชั้น สร้างจากดินทีละกอง การเดินทางไกลพันลี้ เริ่มต้นจากก้าวแรก ทั้งสามประโยคนี้ดูคล้ายกำลังกล่าวถึงปรากฏการณ์ อันที่จริง เบื้องหลังของปรากฏการณ์ทั้งมวล ล้วนชี้ไปที่จิต หมายถึง มีความอดทน ผ่านความลำบากไปได้ คือการหลอมหล่อจิตใจ ความคิดและกำลังกาย คือรากฐานของความสำเร็จ แต่ความคิดและกำลังกาย ไม่ใช่สิ่งที่ศึกษาได้ แต่ต้องผ่านการฝึกฝนหลอมหล่อผ่านบททดสอบ นับร้อยพัน ท่ามกลางโลกโลกี เราจะฝึกฝนหลอมหล่อจิตใจได้อย่างไร ท่านเหลาจือมอบวิธีการชุดหนึ่งไว้ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ สี่สิบเอ็ด ว่า หนึ่ง ก้าวรุดหน้าดูคล้ายถดถอย กล่าวคือ ผู้ที่ก้าวรุดหน้าจะไม่แย่งชิงชื่อเสียงผลประโยชน์ เมื่อทุกคนใช้วิธีเชิงเพิ่ม มีเพียงเขาใช้วิธีเชิงลด คือเขาปฏิเสธสิ่งที่ยั่วยวนใจ จิตใจจดจ่อกับการให้คุณแก่ผู้อื่น หวนสู่ความเรียบง่าย ดังนั้นในสายตาชาวโลก เขาดูคล้ายไม่ก้าวหน้าและถดถอย อันที่จริง แม้ชื่อเสียงและผลประโยชน์ของทางโลกจะเป็นเรื่องดี แต่ไม่อาจแก้ไขปัญหาพื้นฐานของชีวิตคนเราได้ ส่วนผู้ที่ก้าวรุดหน้าก็มิได้ปฏิเสธชื่อเสียงผลประโยชน์ เพียงแต่ไม่ถูกชื่อเสียงผลประโยชน์ควบคุมเท่านั้น กลับอาศัยชื่อเสียงและผลประโยชน์มาชักนำผู้คนจำนวนมากยิ่งขึ้น ให้เข้าใจกฎอีกด้วย ดังนั้น ในโลกที่มีรูป เขาดูคล้ายถดถอย แต่ในโลกทางจิต กลับยกระดับขึ้นก้าวใหญ่เลยทีเดียว สอง ทางที่ราบเรียบคล้ายขรุขระ กล่าวคือ ยิ่งเป็นทางสายใหญ่ที่กว้างขวางราบเรียบเท่าไร ผู้คนกลับยิ่งรู้สึกขรุขระ และมีอุปสรรคมากมาย เพราะคนเราต้องมีเต๋า ซึ่งเป็นการแสวงหาการก้าวข้ามความสำเร็จสูงสุดทั้งหลายของความสำเร็จในทางโลก จะได้มาโดยสะดวกสบายได้อย่างไร ดังนั้นต้องผ่านบททดสอบจึงประสบความสำเร็จได้ ในชีวิตคนเราสิ่งที่ผ่านไปไม่ได้จึงเรียกว่าอุปสรรค เมื่อผ่านไปได้แล้วเรียกว่าขั้นบันได ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีบทบาทอะไรต่อเราบ้าง ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา ทุกความผิดพลาดคือของขวัญที่สวรรค์ประทานมาให้ ยิ่งขัดเกลามาก ชีวิตยิ่งสง่างาม สาม เลิศคุณธรรมเหมือนหุบห้วย กล่าวคือ ความประพฤติคุณธรรมระดับสูงที่สุด เปรียบเสมือนหุบเขา คือ ว่างเปล่า อยู่ต่ำ และธรรมดา ไม่มีสถานที่ที่โดดเด่น ธรรมชาติคือครูที่ดีที่สุด ดั่งความว่างเปล่าของหุบเขา จึงมีความเป็นไปได้ และให้อภัยได้ไม่จำกัด เมื่ออยู่ต่ำดั่งหุบเขา จึงรองรับและแบกรับได้ทุกสิ่ง ความประพฤติคุณธรรมคือการแสดงออกของความคิดและกำลังกาย ไม่ว่าผู้เลิศคุณธรรมจะประสบกับโชคหรือภัย ก็ล้วนประคองตัวได้อย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือใหญ่ ก็ล้วนทำหน้าที่และรับผิดชอบเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือชั่ว ก็ล้วนเปิดใจกว้าง ไม่ว่าถูกผิดหรือดีชั่ว ก็ไม่หลงเหลืออยู่ในใจ มีเพียงการเหลือพื้นที่ให้ชีวิตมากพอ จึงบรรจุสิ่งที่ใหญ่มากขึ้นอีกเข้าไปได้ สี่ สร้างคุณูคล้ายขโมย กล่าวคือ ผู้ที่สั่งสมคุณธรรม และแฝงเร้นผลงาน ได้ฝึกปฏิบัติอย่างลับๆ เมื่อประสบความสำเร็จไม่โอ้อวด ไม่อยากให้คนรู้ การฝึกฝนความดีแล้วสร้างคุณธรรม เป็นภาระหน้าที่อันพึงปฏิบัติ ซึ่งเป็นการเดินตามการชี้นำของจิตตน เมื่อทำได้แล้ว ตนคือผู้ที่ได้ประโยชน์ที่สุด ทันทีที่โอ้อวด จิตจะคลุ้มคลั่ง ทันทีที่หยิ่งทะนง จิตจะหุนหันพลันแล่น หากควบคุมจิตไม่ได้ จะควบคุมกายได้อย่างไร ดังนั้นอริยบุคคลตั้งแต่สมัยโบราณจึงให้ความสำคัญกับการแฝงเร้นผลงานและสั่งสมคุณธรรม เพราะเขารู้ว่าคุณงามความดีมิใช่สิ่งที่สร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคนเดียว ดังนั้นควรยกให้เป็นของทุกคน ประเทศชาติและฟ้าดิน เมื่อเข้าใจเหตุผลนี้ คนเราจึงทำจิตให้สงบ เพื่อฝึกฝนไร้อัตตาและไร้นามได้ เรื่องในโลกก็เป็นเช่นนี้ สรรพสิ่งล้วนมีวิถีแห่งความสำเร็จ สรรพกิจล้วนเพื่อยกระดับความคิดและกำลังกาย อย่าเรียกร้องผู้อื่น แต่ปรับปรุงตนเองให้อยู่ในแบบที่ดีที่สุดก่อนเถิด เมื่อจิตภายในพอใจกับตนเองแล้ว ภายนอกจึงไม่มีสิ่งใดทำให้เรากลัดกลุ้มได้ เมื่อความคิดและกำลังกายยกระดับแล้ว ปัญหาทั้งปวงล้วนจะแก้ไขได้อย่างง่ายดาย โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด